เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหน้าต่างเครื่องบินถึงเป็นวงรี ไม่ใช่รูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนหน้าต่างที่บ้าน เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะพี่จุ๋มจะมาเฉลย จริงๆแล้วเนี่ยหน้าต่างเครื่องบินนะคะ มันเคยเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อนนะ ในสมัยยุคแรกๆของการทำเครื่องบินในช่วงระหว่างปี 1950 เนี่ยมันจะมีเครื่องบินไอพ่นที่บินขึ้นไปได้สูงมากๆเลย แต่ทีนี้ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนะคะ เวลาเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นไปสูงมากๆ ระดับความกดอากาศของสภาพข้างนอกและข้างในเครื่องบินเนี่ยมันต่างกันมากๆนะคะ มันทำให้การกระจายตัวของความกดอากาศนั้นนะคะ มันเข้าไปอยู่ในมุมของหน้าต่าง มันทำให้เกิดเป็นรอยแตกเล็กๆนะคะ เราเรียกกันว่า stress cracks ซึ่งในยุคนั้นนะคะ หน้าต่างสี่เหลี่ยมเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่เคยทำให้เครื่องบินแตกกลางอากาศ หลังจากนั้นเนี่ยวิศวกรนะคะก็ได้ค้นพบว่าการที่ทำหน้าต่างเป็นวงรีค่ะ มันสามารถกระจายแรงกดอากาศได้ดีกว่า ไม่ได้ไปกระจุกติดอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งนะคะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหน้าต่างของเครื่องบินจึงเป็นวงรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา